สวัสดีครับ เออีสานในกรุงครับ วันนี้ก็มาอัปเดตชีวิตล่าสุด หลังจากที่โดนกักตัวนะครับ ไม่ได้ทำงานอาทิตย์หนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่จะได้ทำงาน เข้ากะดึกนะครับ ตอนที่ผมหายไปไม่ได้ทำอะไรเลยครับไบอันเสียงดัง อยู่กับไบอันนะครับเนี่ย ตอนที่หายไปนะครับ ไม่ได้ ทำคลิป ไม่ได้อัดคลิป ไม่ได้ทำอะไรลงเลยนะครับ ปล่อยวางเปล่าเลย แล้วก็ภาษี YouTube ก็ยังไม่ได้ยื่นครับ ยื่นไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร งงๆเหมือนกันครับ วันนี้จะพามาว่าเวลาว่างที่ผม หยุดไปอาทิตย์หนึ่งผมทำอะไรครับ ผมได้สมัคร เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ไปเล่น ก็คือมือใหม่นะครับ ยังไม่เซียน แรกๆก็ดีครับ เข้าไปถูกจังหวะ แต่พอเข้าไปได้ประมาณเกือบอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นะครับ โควิดรอบใหม่มาพอดีร่วงกระจายเลยครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกให้ดูนะครับคร่าวๆ เผื่อใครสนใจอยากมีรายได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่ง มันเทรดรายวันก็ได้นะครับ เรา ถ้าใคร ชอบรายวัน รายหรือถือระยะยาวก็ได้นะครับ มันก็ ดีกว่าซื้อหวย เพราะว่าตังเรามันไม่หายหมดนะครับ มันขึ้นมันลงได้ตลอดเวลา ก็ ดูแล้วก็ดีกว่าซื้อหวยครับ เพราะว่ามันเป็นเงินเก็บ แล้วก็ดอกเบี้ยถูกกว่า ให้ดอกเบี้ยที่ฝากไว้ในหลักทรัพย์นะครับ มันแพงกว่าที่เราฝากไว้ในบัญชีกว่าหลายเท่านะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาดูนะครับ ส่วนที่ผมสมัครของ BBL นะครับ หรือบัวหลวง หรือกรุงเทพนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสมัครออนไลน์นะครับ สมัครง่ายๆครับ แป๊บเดียว เข้าไปบอกว่า สมัคร เล่นหุ้นบัวหลวง หรือไม่ก็ ของบัวหลวงมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปสมัครออนไลน์ สมัครทิ้งไว้เสร็จ เขาก็ จะมี SMS ส่งมาให้ แล้วก็อาจจะมีพนักงานธนาคารโทรมาสอบถามนะครับ ว่าท่านได้ ข้อมูลหรือยัง หรืออีเมลหรือยังนะครับ ต้องใส่เมล แต่ ผมใส่ของผมเป็นทางอีเมลนะครับ กรอกเป็นทางอีเมล แล้วก็ เขาส่งมาแล้วก็ ไม่ได้สมัครนะครับ ปล่อยไปจนหมด ลิงก์นั้นจะมีอายุการใช้งาน 30 วันนะครับ ถ้าเราไม่ใช้มันก็จะหมด แต่ถ้าเรา ยังไม่สมัครอีก เหมือนผมปล่อยไปสักเดือน2เดือน3เดือน แล้วก็มาสมัครใหม่ สมัครออนไลน์ใหม่พอสมัครปุ๊บมันบอกว่าเรามีข้อมูลแล้ว นี่แหละครับเราต้องโทรไปที่ธนาคารนะครับ โทรไปบอกให้เขาส่งลิงก์มาให้ใหม่ เพราะว่าเรามีข้อมูลแล้ว คนคนหนึ่งนะครับ เราสามารถมีข้อมูลหลักทรัพย์ได้ บัญชีหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ลองไปศึกษาดูครับว่าใครจะเปิดของธนาคารไหนนะครับ มีมากมายนะครับของผมเป็น BBL แล้วกัน ก็ถือว่าเป็น คนก็ใช้เยอะระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูครับวันนี้ว่าเปิดเข้าไปมันจะเป็นแดงหรือเขียวหรือยังไง ไปดูเลยครับ โอเคครับมาแล้ว อันนี้เป็นกล้องหน้าของโทรศัพท์นะครับ ตัวที่ผมใช้ก็คือนี่ครับ เราเข้าไปเลย ถ้าใครลองไปศึกษาดูนะครับของเราเป็น BBL แล้วก็ BLS นะครับ ก็ใส่รหัส ของเราไป ทุกคนจะได้รหัสนะครับ ผิด เป็นรหัสซื้อขายก็อีกตัวหนึ่งรหัสเข้าก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น password เข้าก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครตัวข้างล่างครับลูกกุญแจ password เนี่ยถ้าใคร กรอก หรือมัน password ไม่ผ่านนะครับแนะนำให้ใส่ภาษาอังกฤษ นำหน้าหรือไม่ก็ใส่ตัวเลขก่อนสัก2ตัว แล้วก็ใส่ภาษาอังกฤษ ก่อนจะลงท้ายก็ใส่ภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลข ตามหลังอีก2ตัวอย่างนี้ครับ มันถึงจะกว้างหน่อย ถึงจะบุคคลอื่นเข้ายากหน่อยนะครับ วันนี้ ยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ15โอ้โห RO ร่วงหนักเลยนะครับ หนักเลยนะ โอ้โห CGH นะครับ จุฬารัตน์9นะครับ บวกมากเลย ผมขายทิ้งแล้ว อ๋อ ส่วน CGH ตัวนี้ก็บวกเหมือนกันครับ
ทำไมไม่มี
โอ้โห AIC นะครับ ตัวนี้ติดลบแน่นอนครับ ดอยชัดๆ
อาบา
ครับผม ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นครับ แดงดี
อามา อาบาบิดหน่อย อาบาบิดหน่อย
แป๊บหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้นะครับ เมื่อวานนี้มันบวกต้องดูนะครับว่า ดูขีดตรงนี้ครับ อ๋อ มันกลับนะ ไม่เอา ดูลักษณะเหมือนจะลงอีกนะครับ เท่าที่ดูแล้ว มันจะร่วงลงมาอีก แต่ก็ร่วงลงมาเยอะนะครับ ต้องรอดูกันยาวๆครับ ถ้าใคร เล่นนะครับ มือใหม่เหมือนผมเนี่ย ถ้ามันแดงอย่างนี้นะครับ แนะนำนะครับ ใจเย็นๆ <laughs> อันดับแรกคือใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งขายทิ้งนะครับ ต้องใจเย็นๆแล้วก็ ดูก่อน ก็คือมันลงได้ มันก็ขึ้นได้นะครับ อาจจะขึ้นมากกว่าเดิม ถ้าลงมันก็ลงสุด ถ้าเรามีทุนที่จะไปช้อนหุ้นนะครับ เราก็ช้อนได้นะครับ ถ้าอย่างที่ผมเนี่ย ผมมาร์กไว้ เนี่ย ตัวพวกนี้ก็คือ รอช้อนนะครับ ถ้ามันลงมาตามที่เราต้องการ หรือตั้งราคาไว้ที่เราต้องการ เราก็ช้อนไปเลยนะครับ ครับ อ๋อ ได้แป๊บนึง ไปเอาขนมออกมาสิ
ต้อง
ไม่ต้องกลัวหรอก มีเขียวอยู่ตัวเดียวนะครับ แป๊บนึงลูก เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นเซเว่นนะครับ เซเว่น ก็ยังติดลบนะครับ ตอนนี้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องดูข้อมูลก่อนนะครับว่ามัน ตอนนี้คนกำลังแห่ซื้อนะครับ 0.91 ตอนนี้บิดมาเยอะเลย เซลล์น้อยมาก
น้องตาโน่
ต้องห่วงไบอัสไทยดีขนาด อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสมัครแล้วเล่นดูนะครับ ให้ดูตัวนี้แล้วกัน วันนี้ มันลงมาเยอะนะครับ ไม่อยากดูเลยแล้วก็พุ่งขึ้นรอดูว่า วันนี้จะขึ้นไหมก่อนเที่ยง ไม่งั้นก็หลังพักนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดติดตามกดแชร์กด ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีหน่อย กลัว สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ